วิธีไม่ให้ลูกหลานของคุณหายไปในอุทยานป่าเขียว ข้อ 1 ดูลูกหลานของท่านให้ดีอย่าละเลยเด็ดขาด ข้อ 2
อย่าอยู่ใกล้ปีศาจพวกนี้
กฎขององค์กรนี้มีอยู่ไม่กี่ข้อ เพียงแค่คุณต้องปฏิบัติตามเมื่อคุณ ต้องถ้าคุณต้องเผชิญหน้ากับอีกสามกับอีกสี่ตัวนั้นไม่ใช่สี่ตัวสิห้าตัวอีกต่างหากแต่จริงมันอยู่ทั่วโลกเลยแต่ว่า ห้าตัวนี้เราต้องดูแลมันอย่างเป็นพิเศษ อย่างตัวนี้คือพิงเทล เป็นเมียของเทล ไม่ใช่มันหนึ่งในเมียมันต่างหาก ส่วนไอ้นี่เฮนรี่ ส่วนไอ้ปลาช่อนนี่บ๊อบ ไอ้ฟ้านี่เรดเทล และไอ้ปลาบึกหรือกุ้งก็ไม่รู้เนี่ย ตัวนี้มันชื่อว่าจอนนี่ เป็นหนึ่งในเมียเรดเทลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าทำร้ายคนที่มันรักหรือสิ่งอะไรก็ตามที่มันรักเด็ดขาดว่าอย่าไปยุ่งด้วย
ไม่เข้าใจใช่ไหมล่ะ อย่าทำร้ายคนที่ฉันรัก
แล้วก็อย่ายุ่งกับไอ้พวกปีศาจพวกนี้เด็ดขาดอย่าไปยุ่งกับหม้อที่ผลึกมันไว้ ถึงจะบอกว่าผลึกมันไว้แต่มันก็ยังมีอิสระในโลกแต่ว่าในโลกมนุษย์มันยังถูกกักขังไว้แต่แล้วมีคนเซ่อซ่าไปบุกมันผลึกมันออกมาแล้วเนี่ย ทั้งหกตัวนี้มันคือพี่น้องกันเธอดูว่าจะแตกต่างมากแค่ไหนก็ตาม ถ้าเรารู้ว่าถึงแม้มันจะมีพ่อแม่เดียวกันแต่ว่าบางตัวก็ตายกับพ่อแม่มัน ถึงแม้จะเป็นลูกแท้ๆมันก็ตาม มีอะไรมึงหน้าพ่อ ถ่ายทำไม ฮะ
เอาละคนไข้เฮ้ยอะไรเนี่ย เออ เฮ้ย ใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แล้ว เอ้ย เฮ้ยดีละ